สวัสดีครับ ช่องไอคุณดอน Channel ลูกอีสานบ้านนา
อืม
สวัสดีพี่น้องอากาศล่มล่มหนาวหนาวช่วงนี้
อืม
ใกล้สิปีใหม่แล้วก็ล่มหนาวเย็นพุ่นนะครับเบิ่งแน่ล่มบางแห้งเด้อไปนี่ครับมาเบิ่ง
อืม
ผู้เฒ่าเพิ่น อีพ่ออีแม่ผู้อยู่นำบ้านเพิ่นกำลังแต่งหอม
แตงหอม
กำลัง
ไปขายน้ำมุงบ้านนี่ละ
แกหอมสดไปขายผู้เฒ่าเฮ็ด
เห็ดเป็นกำกำละ
ครับ
20 บาท20 บาท
หอม หอมเป็นหอมแนวไหนล่ะพ่อหอมอีหยังนี่พ่อ
หอม หอมเขาเอิ้นหอม
หอมแดงหอมสด
หอมแดงหอมสดหอมพันธุ์ อินโดนีเซีย
ต้นนี้ต้นงามเนาะพ่อเนาะเบิ่งแหน่
ต้นใหญ่ต้นนั้น
เบิ่งพี่น้องเบิ่งติล่ะเพิ่นกำลังแต่งหอมไปขาย
พันธุ์อินโด
หลอกหัว หลอกหัวออกหัวหมู่ใดเป็นบ่งามก็ ลูบออกเนาะพ่อเนาะ
ลูกบอกให้มันงาม
เอาไปขาย
ออก ทำสะอาดทำความสะอาด
ขายนี่ขายแบบใดนี่ขายทั้งต้นลำต้นใบน้ำมันเลยบ่นี่พ่อ
ขายทั้งต้นทั้งนี่ละหมูรอนดอนนี่
ร่อนแล้วก็ไปมัดเป็น
รอนแล้วก็เฮ็ดมัดเป็น
มัดขาย มัดละ10บาท 20 บาท
จุกเป็นจุก มัดละ10 บาทโอ้มัดละ 20มัดละ
มัน20
อ๋อ
20
นี่ก็
แล้วขายเป็นกิโลเด้อคันพ่อ
ครึ่งกิโลที่ 20 บาทเนี่ย
ก็ขายเป็นกิโลก็มันก็สิ40พุ่นแล้ว
อ๋อต้นใหญ่ๆอวบๆเลยเนาะเบิ่งแหน่
คันขายเป็นโล
ตอนนี้หอมบ่ทันออกหลายมันเลยมีราคาแน่
หอมมันนี่อยาก
หอมบ่ทันได้ออกหลายก็สิได้พอได้ขายแน่เนาะ
บ่ พอได้ขายอยู่
ถือแสดงว่าเราต้องปลูกก่อนตัวหันเนาะแม่นบ่นี่
ปลูกนี่ต้องปลูก
จังว่าเรียสิปลูกแต่เดือนเฮาปลูกเดือนตุลาถึง
เดือนตุลาปลายตุลาพุ่นแล้วปลูกอ่ะ
อ๋อครับ
ถ้าฝนมาห้ำอ่ะถ้าฝนห้ำมันก็ปลูกบ่ได้ก็จะต้องปลูกพฤศจิกากลางเดือนพฤศจิกา
นี่มันมา
ครับ
นี่ก็ปลูก ต้นเดือนพฤศจิกาวันที่7นี่ละปลูกอ่ะ ผักนี่มันสิ
ปลูกแต่ก่อนเนิ่นๆเนาะ เอาเราก็สิได้ขาย
ได้ขายก่อน
ขายนี่ขายช่วงเนี้ยใกล้เทศกาลจังซี่เนาะเขาเจ้าก็สิเป็นการเป็นงานเขาเจ้าก็สิมาเอาทุกหันวางซั่นน่ะ
เป็นการเป็นงานกับเจ้าสิ
พวกลูกหลานเขามาจากกรุงเทพ
ลูกหลานสิมาจากกรุงเทพมาปีใหม่
อยากขั้นส
อยากขั้นสมขั้นหยังบางท่านแล้ว
มผักผักดอง
ผู้ลางคนน่ะ
อ๋อ ครับ
ทำผักดอง
คันผักดองผักหยังเอาไปอ้อมใส่ไก่ก็ดีใส่หนูก็แห้งแซ่บคักบาดเนี่ย
ช่วงนี้ขัวหนูเนาะ
กว่าผู้ลางคนก็
บ่ ทองตายายมันคักมันแหน่บ่เซาจักปีปลูกหอมขายทุกปี
ขายทุกปีละ
ขายทุกปีบ่พ่อ
ขายทุกปีละ
บ่
คันบ่ได้ขาย
เบิ่งติล่ะ
มันก็บ่ได้
สดก็ขายหัวมันจังซั่นแล้ว
ขายหนานี่แหละหนาแล้งเดือน
อ๋อ
มีนาเมษาก็พักไว้มันบ่มันแดดมันร้อนมันปลูก
ครับ เอาแล้วบัดนี้ที่ ถอนมานี่นี่คือลูกค้าสั่งเลยติเฮ้ยจังไดนี่ เพิ่นสั่งติเฮ้อไปขายซ้ำนี่
บ่สั่งดอกเฮาไปขาย
อ๋อ
เรื่อยไปแบบว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้หลาย
ครับ
มันก็ยากหลายทางโพด
อ๋อครับคันเอาไปถอนมาหลายไปขายหลายก็สิยาก
มันก็
หลายทางเนาะ
หาลังเทียหลายทางมันก็คอยเฮ็ดไป
เฮ็ดก็สิช้าแหน่
ช้าแหน
ผู้เฒ่าเฮ็ดซ่าๆค่อยเฮ็ดไปซ้ำนี่ขายมื้อละ30มัด
่
นั่น
30 40มัดพุ่นละ
30 30 40มัด ขายกำละ10บาท
20
กำละ10 20บาท
กำละ 20
มัดละ 20
ปาด
เฮ็ดเป็นมัดมัดละ20 20
ไปขาย
มื้อนี้กะว่าเสียวจักโลมื้อนี้
มื้อนี้ว่ากะว่าให้เราเอา30
กะ 30จะว่ากันได้หลายกว่านั้นก็แฮ่งดี
กะว่าผู้เฒ่าย่านเฮ็ด
ปะโถ
คันว่า40
30โลสิเป็นเงินจักบาทฮะเนี่ย
โอ้ย500 600นี่ล่ะ
ห้วยมีรายได้ตัวขันขึ้นมาสั่นเนาะ
โอ้ได้เทละซ้ำนั่นละ
อ๋อครับครับ
แนวผู้เฒ่าเฮ็ดตามก็เยิ่มไป
ถือว่ามีรายได้สร้างรายได้จากการปลูกผักนา
ได้ซอยผู้เฒ่า
หอมหนานี่ออกดีบ่เขาหนาหนาวนี่พ่อ
หน้าหนาวนี่มันก็
ปลูกง่ายบ่
ปลูกง่ายตัว
ปลูกง่ายอยู่แต่ว่าเฮาสิรักษาได้หรือบ่ได้หาลางเที่ยมันก็เป็น
ปลูกง่าย
คอยาวๆหมานอนเขาเอิ้นหมานอน
อ๋อไม่มีโรคมีภัยเพี้ยคือกันตัวเนาะแม่นบ่
มีคือกันนั่นล่ะ
โอ
โรคหมาน้อนนี่ล่ะมันมัก
ย
โรคหมานอนน่ะคอ
เป็น
อืม
ยาวๆแล้วก็ใบเหลืองๆก็บ่
ครับ ครับ
หอมแดง
หัวมันก็
ใบเหลือง
ใบเหลือง
อ๋อ
ใบเหลืองข้อยาวบ่ลงหัวเด้เขาเอิ้นเป็นหมานอนนั่นจังซั่น
ตี
ลมลัดฟาดเกี่ยวไปจังซี่
อืม อื
ลมตำหนานเกี่ยวนอนลง
ม ครับ
คือหมาไปนอนไปติ่งมันนั่นล่ะเขาเอิ้นโรคหมานอน
อืม อ๋
ขอท่าเว้ย
ผักหอมแดงนี่มันพอ
อครับ อืม
จังภาษาของเราจังสิแม่นหยังบุญนี่
ใบมันบ่งามว่าสั่นไป
ใบ
เอาสำหรับมื้อนี้มีรายได้เดี๋ยวตกหันขายเบิดบ่ซุมื้อบ่ได้บ่พอแม่นบ่พ่อ
ขายเมื่อวานนี่กะ
ขายจะละชั่วโมงซะเด้ละหมด
ไปขายไกลบ่นี่ขายไกลบ่
แถวอ้อมแบมบ้านนี้ละ
นี่บ้านบุงสร้างบ้านโน้นที่คุณนี่
บ้านบุงสร้างโนนที่คูดไปนี่ละ
เอา พิกัดอยู่นี่อีพอเฮ็ดอยู่นี่อยู่บ่องไหนบ้านใดนี่อีพอเฮ็ดขายอีพออีแม่เฮ็ดขายนี่
บ้านไทย
อยู่ไทยสามัคคี
เออ
เดี๋ยวนี้อยู่ยุ่นทงนี่ละอยู่น่านละแต่ว่า
ครับ
คนบ้านไทย
อยู่
บ้าน
สามัคคี
เขตไทยสามัคคี
กับบ้านเขตไทยสามัคคีนี่ละ
คือระหว่างถนนจากอำเภอหนองกีระหว่างหนองกีหนองหงส์ลำไปมาดนี่เนาะ
หนองกีหนองหงส์เลยมานี่ละขาพากัน
อ๋อเส้นระหว่างนี่แต่อยู่ช่วงอำเภอหนองหงส์
หนองหงส์
ตำบลไทยสามัคคีบ้านไทยสามัคคี ตายายขายหอมครับพี่น้องมาเบิ่งปลูกหอมขายเลี้ยวไปทางพุ่นไกลๆพู
ตายายขายหอมสด
นบ่พุ่นเบิ่งทางพุ่นนะพุ่นเห็นบ่พุ่นนะ เออ พุ่นปลูกเบิดเท่าใดนี่พ่อปลูกจักไรนี่
ประมาณไรนึงนี่ละ
ไรกว่าๆนี่เนาะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ครับประมาณเดี๋ยวเบิ่งนี่สิประมาณไรเศษๆนี่แหละครับ
ก็สิได้ลกบ่โดนดอกมันสิลงหัวแดงก้อนกระจงมาถามมันเป็นหัวแดง
ปลูก อ๋อใกล้แล้วตัวขันขึ้นมาสินะ
มันใกล้จะลงหัวแล้วมัน
แสดงว่าช่วงปีใหม่พอดีตัวขันเนาะแม่นบ่
มันลงโอ่งลงนี่
ปีใหม่อาจจะสิ
ลงโอ่งแล้ว
อ๋อใสๆจังไหนมันลงองค์มันก็สิลงหัวเข้ามาลงหัวเป็นจังไดแม่
บ่ทันปานใด
นี่แหละลงมันกำลังลงโอ่งแล้วมันก็สิลงหัวใหญ่ไปกว่านี้ก็เป็นลงหัว
มึง อ๋อนี่คือลงองค์แล้ว
นี่เขาเอิ้นลงโอ่งมันกำลังลงโอ่ง
อ๋อซ้ำนี่เก็บใบพอดีกิน
เก็บใบไปดองไปกินไปดองดีๆนี่ไปดอง
ไปดองไปใส่ก้อยใส่ลาบ
แม่นนี่ล่ะ
ใส่ขวหนูเบา
ปีใหม่หลังปีใหม่ก็หัวใหญ่ลกบ่ได้
เบิ่งพี่น้องเบิ่งติล่ะ
มันเป็นหัวใหญ่แล้วหัวแดงแล้ว
สวยๆนี่เขาเจ้าเลี้ยงเขาเจ้ารูปออกสวยๆเนาะพ่อนี่เนาะงามๆเนาะพ่อเนาะ
เป็นมาแทง
งาม
หอมงามกันมัดเขาแล้วมันก็สิโว้ยไปขายกันสิกันสิเอาเป็นถือว่าเป็นการสร้างรายได้พื้นบ้าน
งามคัก สั่งรายได้ของ
เฮ็ดแปลงสั้นละ
สร้าง
คนเฒ่า
มัน
รายได้มีรายได้เนาะแม่เนาะ
เขาแล้วก็
นี่
ผู้เฒ่าบ่มีรายสิไปเฮ็ด
ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆไป เออผู้เฒ่าขยันเด้อซุมื้อนี้ตายายขยันเด้อซุมื้อนี้ผู้เฒ่านำบ้าน
ไปเฮ็ดงานก็บ่ได้
เฉลี่ยนี่กิโลละ40 บาทพุ่นละไปเนาะแม่นเนาะแม่เนาะ
อันหอมสดเดี๋ยวนี้มันออกไม่กิโล 40ถ้าหอมออกหลายมันก็ลดลงมาตาม
อืม ครับ
หอมหลายนะ
ครับ
นี่จะขายก้อนหมูมันกำลังมีราคาอยู่
นี่ช่วงนี้วานได้ไปขายก็ตามหมู่บ้านเพิ่นก็
ได้ถอนขายก่อนหมู่ ขายต้นสดนำ
ขายต้นสดนี่ละ
ครับครับครับปุ่นนะเฮาถือช่วงชิงเวลาขายเนาะ
อืม อืม
ถือโอกาสอันเฮ็ดผักสดขายงามเขาบ่ทันได้ออกหลายเฮาสิได้
เฮาปลูกก่อน อ๋อครับครับถือโอกาสเฮ็ดผักสดขายยามเขาเจ้าบ่ทันได้ออก
ขายได้ราคา
อืมมันก็ได้ราคาดีครับไปก็ มันก็สิขายง่ายกว่ากันสินะ
อ๋อครับครับครับ
มันก็ดีไปคนละอย่าง
นี่เพื่อเขาซ้ำผักบ่ทันออกหลายมันได้ราคา
เอา เดี๋ยวพ่อขออนุญาตย้ายไปเบิ่งสวนนี่เด้อ
เออไปไปไปเออไป
เอาครับครับครับ น้องมาเบิ่งสวนหอมเพิ่น ของตายายเพิ่นปลูกหอมขายทุกปีทุกปี มีรายได้เนี่ยครับพื้นที่ก็อยู่ประมาณไร่เศษๆนี่นะครับประมาณไร่นี่ละ ไร่เศษๆนี่แหละครับ นี่แหละครับ สวนหอมเพิ่น เนี่ยครับเพิ่นว่าบ่งามปานใดว่าซั่นว่า ปีนี้บ่งามปานใด แต่ว่าก็สุดยอดแล้วครับส่ำนี้เพิ่นว่าหอมหัวแดง หอมหัวแดงครับแต่ว่าก็กินต้นสดได้คือกัน เฮาปล่อยว่าท่านแม่นลงหัวนี่ที่เห็นอีพ่ออีแม่เพิ่น กำลังเก็บไปนั่นก็คือเพิ่น ขายต้นสด เนี่ยครับ สวยงามครับพี่น้องบางทีละแต่ละต้นแต่ละกอก็กำลังงาม แต่มันผู้เขาเจ้าปลูกได้งามอีหลีมันก็ทีเปิดเนี่ยครับ นะครับหอมเพิ่น บ่ถือว่าปานใด ก็ พอใส่ได้ แต่ในส่วนที่เขาเจ้าลกไปทั้งพุ่นแล้วเพิ่นว่าได้เงินบ่ต่ำกว่า 2,000 ละครับทั้งแก่ๆทั้งพุ่นเห็นบ่ ทั้งแก่ๆทั้งพุ่น แต่เงินเฮ็ดดีๆเด้งามๆปลูก ดีๆงามๆนี่นะครับ ได้เงิน 2-3 หมื่นพุ่นเด้เขาเจ้าได้ 3-4 หมื่นพุ่นเด้ครับ ขายหอม อันนี้ก็คือเป็นแหล่งน้ำ นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นแหล่งน้ำที่เพิ่นใส่น้องสาเพิ่นเนี่ยครับ ถือว่าเพิ่น มีรายได้เนาะผู้เฒ่า ปลูกผักขายเกษตรพื้นบ้านครับพี่น้องครับ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้เจ้าของ ใส่วิธีการสายยางหดเอาที่เห็นคือสายยาง ฉีด ใส่เครื่องสูบน้ำ เนี่ยครับ เอาบัดนี้พอผมไปเบิ่งสวนมาเรียบร้อยแล้วบัดนี้เอา
เออ
บอกพิกัดนะฮะเทียผู้ใดเพิ่นอยากมายกสวนอยากมาเหมาอยากมาซื้ออยู่สวนนี่อยู่ไสอยู่บ้านใดอีกเที่ยนึงเนี่ยนะ
โอ้ห่วย อยู่นี่ล่ะบ้านไทยสามัคคีล่ะบ้านไทยสามัคคีนี่ล่ะ
อำเภอหนองหงส์เนาะ
อยู่นี่ละ
บุรีรัมย์ หอมเฮา ผู้เฒ่า
ใกล้ๆถนนดำเลาะๆโรงเรียนพรพัฒน์นี่ละ
ก็ พี่น้องได้เบิ่งคลิปกับผู้ใด
แต่เป็น ตกโรงเรียนพรพัดนี่ละ
อยากมาอุดหนุนอยากมาซื้อว่าหอมสด
ฮะ
ปลูกแบบ
ไปขั้นไปขั้นสมู
ปล กบ่ได้ใส่สารเคมีเนาะแม่เนาะ
อ๋อธรรมชาติ
ปลูกแบบปลูกธรรมชาติเลยเนาะพ่อเนาะ
ใส่แตะปุ๋ยธรรมดานี่ละใส่ปุ๋ยรองพื้น
อ๋อบ่ได้ฉีดยาสารเคมีหยังครับ
อ๋อ
ถือว่ากินสดกินหยังก็ปลอดภัยเนาะพ่อเนาะ
เพราะ ว่า ผักมันก็เฮากินแม่นว่าเฮาก็บ่ต้องใส่สารพิษ
ครับ คือเฮากินน้ำ
เฮากินน้ำแล้ว เพราะว่าเฮาให้กินเจ้าของเฮาแม่น้ำแม่
ครับผม ครับเฮาบ่ได้ใส่สารเร่งสารหยังเนาะ
เออบ่
โอ้ธรรมชาติปลูกธรรมชาติหดน้ำก็หดน้ำบ่น้ำหนองอย่าของนี่ละติ
หดน้ำนี่ หดน้ำนี่หดน้ำให้มันได้ อย่
ปุ๋ยเคมีบ่ใส่ดอกหดน้ำก็งามขึ้นแล้วโลด
าจะให้มันแห้งคันมันขาดน้ำแน่มันก็บ่อยากงาม หดก็บ่ต้องหดให้มัน
เปียกคัก
เปียกปานใดแต่ว่าหดเหยียบทุกมือแห้งดีเพราะว่าให้มันชุ่มอยู่บ่เซาจังซี่น่ะ
ต้นหอมสิสวยสิงามเนาะครับ
นี่มันใส่ปุ๋ยห้องพื้นหน่อยพอดีมันเหมือนปลายปุ๋ยแล้วปลายมันเริ่มจะเริ่มแดงครับมันน่ะ สิลงหัวแล้ว
ครับผม
มันปลายมันเลยแดง
ครับ พี่น้องครับ
ปลาย
ผมก็ได้มาเบิ่งบรรยากาศการเก็บหอมการสร้างรายได้ของพ่อเพิ่นของตายายเพิ่น เพิ่นก็เอาไปขายได้มือละ500-600อยู่ครับ
หมู่บ้านนี่ได้
มีรายได้สร้างรายได้ทุกมือทุกมือ
หมู่บ้านนี่ได้เป็นพันอยู่ดอกหมู่บ้านนี่
นานมื้อวานก็ได้เป็นพันครับพี่น้องเอา
เพราะว่าอัน50กรัมหมู่บ้านเอาไป
อ๋อเมื่อวานนี้เพิ่นไปขายได้หลายเอาไปหลาย
50กรัมเพชรเพราะว่าหลานมาเฮ็ดซอยมันได้หลายจังซี่นะ
50 กรัม ครับก็คือได้ขายได้ทุกมื้อ นี่แหละครับพี่น้องครับก็คือ
ขาย จังซี่แล้วขายมาแล้วก็
วิถีพื้นบ้าน วิถี แบบผู้เฒ่าอยู่นำบ้านสร้างรายได้ให้เจ้าของหารายได้ให้เจ้าของจังซี่แหละครับปลูกผักขายหนานี่ก็ปลูกต้นหอมเอาสำหรับคลิปนี้ช่องไอคุณดอน Channel ลูกอีสานบ้านนากะได้มีโอกาสได้มาเบิ่งพ่อเพิ่นได้มานำเสนอได้มาเป็นรูทางและได้มา ทำความรู้จักกับพ่อเพิ่นกะเอาผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งกะ บอกพิกัดไปแล้วกะมาเบิ่งได้เด้อครับพี่น้องเขตหอมแดงทั้งพี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
หอมแดง